สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ ห้า วิธีคุมโซเดียมในผู้ป่วยโรคไตระยะสี่ระยะห้านะคะ ซึ่งผู้ป่วยโรคไตในระยะที่สี่ที่ห้าเนี่ยส่วนใหญ่มีค่าโซเดียมในเลือดสูงแล้ว จึงควรที่จะเข้าใจนะคะว่าจะคุมโซเดียมอย่างไรค่ะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าห้าวิธีคุมโซเดียมมีอะไรบ้างนะก่อนอื่นนะคะ เรามารู้ก่อนว่าไตวายมีอยู่ห้าระยะค่ะ เราก็จะมาเน้นที่ระยะที่สี่ที่ห้าเพราะว่าส่วนใหญ่นะคะป่วยที่มีอาการมากหรือว่ามีค่าเกลือแร่หรือแร่ธาตุสูงแล้วจะอยู่ในระยะที่สี่ที่ห้านั่นเองค่ะ ที่แบ่งเป็นห้าระยะแบ่งจากค่า จี เอฟ อาร์ ค่ะ หลายๆท่านถ้าไปพบคุณหมอนะคะต้องถามคุณหมอว่าเป็นไตวายระยะที่เท่าไหร่ แล้วก็ขอผลตรวจเลือดมาด้วยนะคะ ในระยะที่หนึ่งค่า จี เอฟ อาร์ จะยังมากกว่าเก้าสิบนะคะ อาจจะเป็น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง แบบนี้ค่ะ และในระยะที่หนึ่งนี้ก็ยังไม่มีอาการ หมอก็จะยังไม่วินิจฉัยว่าเป็นไตวายเรื้อรังค่ะ แต่ก็จะมีความเสื่อมเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยในระยะที่สองค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้า ค่ะ เช่นกันค่ะ ระยะที่สองยังไม่วินิจฉัยเป็นไตวายหรือว่าไตเสื่อมนะคะ ระยะที่หนึ่งที่สองนี้นะคะ ถ้าท่านไม่มีอาการท่านจะไม่รู้เลยนะคะว่าไตของท่านเริ่มเสื่อมแล้ว นอกจากคนที่ตรวจร่างกายประจำปีค่ะ ในระยะที่สามนี้จะแบ่งเป็น สาม เอ แล้วก็ สาม บี ค่ะ โดยที่ระยะ สาม เอ ค่า จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ค่ะและในระยะ สาม บี นะคะ ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบสี่ นะคะ ในผู้ป่วยระยะสามนะคะ ส่วนใหญ่จะมีอาการที่ระยะ สาม บี นะคะ สาม เอ ก็จะยังไม่มีอาการค่ะ คุณหมอก็จะแจ้งป่วยนะคะในระยะที่สามนี้ค่ะว่าถ้าการทำงานไตของท่านได้ลดลงแล้วก็เริ่มมีการเสื่อมของไตแล้วนั่นเองค่ะ ระยะที่สี่ จี เอฟ อาร์ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ในระยะที่ห้า ค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สิบห้า แล้วล่ะค่ะ คุณหมอจะคุยเรื่องฟอกไตในระยะสุดท้ายนี้นะคะ และในระยะที่ห้านี้อาการจะมาครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบวมทานข้าวไม่ได้ ปัสสาวะเริ่มออกน้อยแล้ว หรือว่ามีอาการน้ำท่วมปอดเกิดขึ้นด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโซเดียมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนค่ะว่าโซเดียมสูงจะมีอาการอย่างไรบ้างนะ อาการแรกนะคะคือปัสสาวะน้อยผิดปกตินะคะ อาการที่สองคือร่างกายอ่อนเพลีย ง่วงซึมนะคะ แล้วก็ไม่มีแรงด้วยค่ะ มีอาการบวม หายใจเร็วผิดปกตินะคะ แล้วก็คลื่นไส้อาเจียน อาการเหล่านี้นะคะมีจากหลายๆสาเหตุ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยจึงควรทราบว่าผลเลือดของท่านในแต่ละค่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยที่โซเดียมสูงก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการเหล่านี้ขึ้นนะคะ เริ่มรู้ว่าโซเดียมนะคะมีมากในไหน โซเดียมมีมากในเครื่องปรุง โซเดียมนะคะคุมไม่ควรเกิน ถ้าความดันนะคะไม่ควรเกิน สองพัน และถ้าเป็นไตเสื่อมและไม่ควรเกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะหรือว่าก็จะอยู่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน โดยที่รดานะคะนำข้อมูลจากสถาบันวิจัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะเห็นว่าในบางข้อมูลนะคะ อาจจะบอกว่า สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย ก็ให้อยู่ราวๆนี้นะคะ แล้วแต่แหล่งอ้างอิงค่ะ โซเดียมมากที่สุดก็จะเป็นเกลือนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชาจะมีโซเดียม สองพัน มิลลิกรัมค่ะแล้วก็ ในตัวอย่างนี้รดาให้มานะคะ ก็จะลดหลั่นลงไปค่ะ ก็จะเป็นน้ำปลา ซอสปรุงรส ผงชูรส ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยวนะคะ แจ่วบอง น้ำปลาร้า พริกแกงนะคะกะปิ ซอสหอยนางรม ซอสพริก แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ก็จะมีระดับโซเดียมต่างๆกันไปนะคะ มีทั้งโซเดียมเค็มแล้วก็ไม่เค็มด้วยนะคะ อย่างเช่นผงชูรสเนี่ยค่ะ ส่วนของผงชูรสจะเป็นโซเดียมไม่เค็มเนาะ เป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีคุมโซเดียมนะคะ วิธีแรกก็คือคุมปริมาณเครื่องปรุง โซเดียมมีมากในเครื่องปรุงนะคะ ก็จะต้องคุมปริมาณเครื่องปรุงต่อวันที่ที่เราทำนะคะ ถ้าทำอาหารทานเองจะดีที่สุดค่ะ แล้วก็เลี่ยงการปรุงเพิ่มเมื่อกินข้าวนอกบ้านนะคะ เพราะว่าจะเค็มอยู่แล้ว อันที่สามก็คือเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารอาหารกึ่งสำเร็จรูป อาหารที่หมักดองนะคะ เพราะก็จะมีเรื่องของโซเดียมสูงเช่นกันค่ะ ข้อสี่ก็คือเลี่ยงขนมปังเค้กเบเกอรี่ เพราะว่าจะมีผงฟูเป็นส่วนประกอบนะคะ ขนมปังเค้กเบเกอรี่มีผงฟูเป็นส่วนประกอบก็จะมีโซเดียมเช่นกันค่ะ แต่เป็นโซเดียมที่ไม่เค็มนะคะและข้อห้าก็คืออ่านฉลากโภชนาการค่ะ เพราะว่าถ้าเราซื้อของในห้างนะคะหรือว่าในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีห่อใช่ไหมคะ ฉลากโภชนาการอยู่ ก็ลองพลิกดูข้างหลังนิดนึงนะคะว่าโซเดียมมีเท่าไหร่แล้วเราจะทานได้ไหมนะคะ ทั้งหมดบางทีถ้าทั้งซองโซเดียมเยอะเกินไปเราก็ต้องแบ่งทานแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นห้าข้อนะคะที่จะช่วยให้เพื่อนนะคะคุมโซเดียมได้ดีขึ้นและที่สำคัญเลย ถ้าทำอาหารทานเองจะดีที่สุดค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะห้าวิธีคุมโซเดียมค่ะ หนึ่ง คุมปริมาณเครื่องปรุง สอง เลี่ยงการปรุงเพิ่มเมื่อทานข้าวนอกบ้าน สาม เลี่ยงอาหารแปรรูปกึ่งสำเร็จรูปต่างๆนะคะ แล้วก็อาหารหมักดองค่ะ สี่ เลี่ยงขนมปังเค้กเบเกอรี่ และ ห้า อ่านฉลากโภชนาการค่ะ และในท้ายนี้นะคะเราได้แนะนำกับเพื่อนๆหลายท่านที่เข้ามาปรึกษานะคะ โดยใช้สารอาหารเสริมรูปแบบเจล ก็คืออูมิแล้วก็ฮาร์ทนะคะ อูมิจะมีสารสกัดที่ชื่อว่าฟูคอยแดนค่ะก็จะช่วยในการฟื้นฟูดูแลเซลล์ไตนะคะ ให้ทำงานดีขึ้น สารสกัดฟูคอยแดนมีงานวิจัยมากมายนะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะคะใน pubmed dot gov ค่ะ และ HRT หรือ ฮาร์ท นะคะ ก็จะช่วยดูแลเรื่องของหัวใจความดันไขมันค่ะ ขนาดของซองนะคะ ตัวอย่าง นี่อูมินะคะ ก็จะซองประมาณขนาดหนึ่งฝ่ามือนะคะ ยี่สิบแปด กรัม วิธีการทานก็คือเด็ดแล้วดูดได้เลยนะคะ HRT หรือ ฮาร์ท ก็เช่นเดียวกันค่ะ ขนาดเท่ากันนะคะ ยี่สิบแปด กรัม วิธีทานง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นรูปแบบเจล ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ และเพราะว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติด้วยค่ะ ในระยะที่สี่ที่ห้านะคะ ในส่วนของอูมิและฮาร์ทชุดที่แนะนำนะคะจะเป็นอูมิสองซอง แล้วก็ HRT นะคะ หรือว่าฮาร์ทหนึ่งซองต่อวันนั่นเองค่ะ ร่วมกันกับคุมอาหารนะคะ ตามที่ระดาแนะนำไปให้ก็จะเห็นผลชัดเจนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการทานอาหารเป็นการเติมของเสียเข้าไป ถ้าเราไม่คุมอาหารทานเจลอย่างเดียวก็ไม่ทันเหมือนกันนะคะนี่ระดามี ชุดโปรโมชั่นอยู่นะคะเพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอได้เลยค่ะโปรโมชั่นจะมีอูมิสองกล่องแล้วก็ HRT หนึ่งกล่องนะคะแต่ละกล่องมีสามสิบซองค่ะชุดนี้เป็นชุดหนึ่งเดือนนะคะราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะและราคาโปรโมชั่นนะคะแบบโอนเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าสิบ บาทราคาโปรโมชั่นแบบปลายทาง หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะเพื่อนท่านไหนสนใจสามารถแคปหน้าจอและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท gelbyrada นะคะรดายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถติดตามโปรโมชั่นหรือว่าพูดคุยกับรดานะปรึกษาเรื่องของการดูแลเรื่องอาหารแล้วก็การทานสารอาหารเสริมรูปแบบเจลนะคะหาเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด แปด ค่ะก็จะเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ gelbyrada ดอท คอม แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ค่ะมีแอดด้วยค่ะ แอท gelbyrada ดอท คอม หรือว่าเพื่อนๆสามารถยิง คิว อาร์ code ตามนี้ได้เลยนะคะและติดตามที่และติดตามความรู้เกี่ยวกับโรคไตได้ที่ช่อง YouTube นะคะคุณรดาพาสุขภาพดีค่ะวันนี้รดาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะยังไงเจอกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับความรู้ดีๆในการดูแลไตแล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ